สวัสดีเจ้า ในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า กะวันนี้สาวเฟิร์นอยู่ที่วัดพระธาตุขิงแกงบ้านแม่ทลายนะเจ้า ทางเส้นนั้นก็จะเป็นบ้านไปบ้านแม่ทลายเจ้าไปอำเภอจุน กะห่างจาก อำเภอจุนมา8 กิโลนะเจ้า เนี่ยทางเส้นนี้ก็ จะไป บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเจ้าเฟิร์นก็จำชื่อบ่ได้เนาะว่าหมู่บ้านไหนอย่าง ตรงปุ่นอ่ะมันจะมีแห่งหมู่บ้านหนึ่ง อ้อมเขาอ้อมภูเขาไปนะเจ้าก็ สุดเขตวัดก็ตรงปุ้นนะเจ้ากว้างวัดนี้จะกว้างมากนะเจ้า ก็ วัดนี้ก็จะมี ที่วิเศษที่สุดของวัดก็คือมีพระธาตุ ที่ มีเกศาของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ก็ข้อตีนฝั่งขวาของ พระพุทธเจ้านะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส ก็ เฟิร์นขอแล้วเนาะตะเกีย เฟิร์นขอท่านลง YouTube แล้ว ก็วันนี้ก็อากาศฝนฟ้าก็ครึ้มน้อยหนึ่งนะเจ้ากับเฟิร์นมาตอนเย็นเนาะ แต่เจ้าก็ไม่ได้มาก็ติดธุระ กว้างขนาดนี้นะเจ้าอันนี้จะเป็นดีโรงรถโรงเก็บรถ นะกว้างขนาด จุดเด่นของวัดก็คือน่ะพระธาตุนี่ก็ เป็นพระบรมธาตุ มีพระเกศาของพระพุทธเจ้ากับ ตีน กับข้อตีน ข้อเท้า <laughs> สุมาตเจ้าอู้พิษ ข้อเท้าของ พระพุทธเจ้า ก็สุมาแต่นอ ก็สาวเฟิน อู้อย่างบางทีก็พังพลาดบ่ทันได้คิดอะไรอย่างเนาะ ก็สุมาเตอะ เนี่ยเจ้าก็ถามตุ๊เจ้าตะกี้ละ ท่านก็บอกว่ามีสองอย่างเนี่ยนะในเจดีย์เนี่ย ก็สวยมากๆเลย บวกกับท้องฟ้ากับวิวภูเขา ก้อนเมฆ เป็นภาพที่สวยงามมากๆ เนี่ยเจ้าก็ ถามตุตะกี้ ตุว่ามีพระอยู่8มีเณรอยู่6นะ วัดนี้ก็ใหญ่ กว้างใหญ่อยู่นะเจ้า เนี่ย สาวเฟิร์นก็จะพาดู มาต๋อนเย็นเนาะ บ่ได้ วันนั้นเขามีงานก็เฟิร์นก็บ่ได้มา เพราะว่าตี้วัดเฟิร์นก็มีงานเนาะ ฝนมันตก ฝนมันตกตวย มาเพ่ซ้ำว่าบ่ตกฝน เพ่ฝนบ่ตกนั่นน่ะ ก๋องพระทราย เขาก่อพระทรายอยู่ เนี่ย ก็เป๋นพระธาตุใหญ่นะเจ้า พระธาตุใหญ่มาก กว้างมากๆ เลย เข้าไปบ่ได้แหก้า ถ้าจะเข้าบ่ได้อะ ท่านจะว่ากั๋นเนาะ ถ้าเข้าไป เข้าบ่ได้นะเจ้า ก็ใค่หื้อผ่อเนาะ เปิดได้แหก้า บ่ได้อะ เข้าบ่ได้ เฟิร์นผ่อละ เดี๋ยวเฟิร์นต้องมาแหมใหม่ เพราะว่าเปิดบ่ได้ เขาล็อก เจ้า เฟิร์นก็จะหื้อดูเนาะ เนี่ย บริเวณรอบๆ กว้างมาก กว้างขวาง นะ ก็มันจะเป๋นบนดอยสุดเลยนะเจ้า โน่นน่ะ บนดอย ตี้ว่าเฟิร์นยืนอยู่นี่ก็เป๋นบนดอยนะเจ้า หันบนดอยก็กั๋นเลย วัดนี้จะอยู่บนดอย ชอบมากเลยเนี่ย ชอบพระธาตุ สวยงดงาม เนี่ยเจ้า เวลาเขามีงานเนาะ ก็ก่อ เนี่ย ก่อพระทราย ต๋อนตี้เขาก่อพระทรายก็บ่ได้มาเนาะ เพราะว่าบ้านเฟิร์นฝนมันตก ก็ไก๋จากบ้านเฟิร์นมา 10 กว่าโลนะเจ้า นี่เขาเยียะแล้วไปละ เมื่อวันตี้ 14 นะเจ้า อันตุ๊อู้ตะกี้นะ เนี่ย เขาก่อแล้วละ เยียะแล้วละ งดงามมากๆ เลย เฟิร์นพาดูเนาะ เข้านี่ได้ก่อนี่ จะลองดูว่าเข้าได้ก่อ อ๋อ เข้าได้ เข้าได้ เฟิร์นเข้าได้แล้วประตู๋นี่ เดี๋ยวเฟิร์นหื้อผ่อเนาะ สาธุ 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 ก็เป๋นโบราณสถานอีกตี้นึ่งนะเจ้า ของวัดพระธาตุขิงแกง ตั้งแต่ดั้งเดิม หลายร้อยปี๋ละ เจ้า เฟิร์นหื้อดูเนาะ จะเข้ามาได้แล้ว ตะกี้เข้าบ่ได้ หาทางเข้า อันนี้ก็จะเป๋นโบสถ์ เป๋นวิหารนะเจ้านี่ ตรงนั้นก็จะเป๋นอ้อมเนาะ ตรงข้างล่างปู๊นก็มีเป๋นวิวภูเขา อันนั้นก็จะเป๋นหอระฆังนะเจ้า นี่เฟิร์นพามาดูพระธาตุ พระธาตุเก่าแก่ สร้างมาเมินละ เป๋นร้อยๆ ร้อยปี๋ขึ้นละ ดู ก็เป๋นเจดีย์ใหญ่นะเจ้า ตรงเนี้ยนะ ก็สร้างได้แปลกเหมือนกั๋นนะ เพราะว่าตรงยอดเจดีย์จะมียอดเจดีย์แบบนี้อยู่สี่ด้านเลยนะเจ้า เนี่ย ยอดเจดีย์แบบเนี้ย ข้างล่างอีก เฟิร์นมานี่มันก็สะท้อนแสงหน้อยนึ่งนะเจ้า แต่ว่าเฟิร์นถ่ายแบบนี้มันก็จะบ่สะท้อนนะเนาะ บวกกับท้องฟ้าดู โห ก้อนเมฆอะ ฝนจะตกแหงอะ ตุ๊เก็บผ้าแล้วนะ ตุ๊ก่ำลังตากผ้า <laughs> ตุ๊ตากผ้าละ ขอบคุณสถานที่พระธาตุขิงแกงตี้หื้อเฟิร์นได้มาเข้าชมในนี่เนาะ ทีแรกก็เข้าบ่ได้นะ ประตู๋ตรงนั้น สงสัยเขาว่าเข้านะ เข้าทางนี้ <laughs> เจ้ากับเฟิร์นจะหื้อดูเนาะ งดงาม เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นวิวบนภูเขานะเจ้า เป๋นบนภูเขา เนี่ย เดี๋ยวเฟิร์นจะหื้อดูรอบๆ นะเจ้า เนี่ย ตะกี้เฟิร์นขึ้นมาทางเนี้ย เนี่ย ชันก่อ อย่างชันเลย นี่ มุมไหนก็เนาะ แสงแดดมันสะท้อนน้อยก็ยังเหมาะเลย ทางขึ้นได้สองทางนะเจ้า มีทางขึ้นได้สองทาง ตรงนี้จะเป๋นทางขึ้นก่อนนี่ เนี่ย ข้างล่างนั่นก็จะเป๋นหมู่บ้านนะเจ้า อ๋อ ทางนี้จะเป๋นบันไดขึ้น อ๋อ จะเป๋นหมู่บ้านอ้อม จะเป๋นหมู่บ้านล้อมรอบ ปุ้นไปปุ้น ตรงนั้นจะเป๋นวิวภูเขา หมู่บ้านอยู่ตรงนั้น เหมาะ ตรงนี้ก็จะเป๋น โอ้โห เขาสร้าง นี่เขาเพิ่งสร้างเนี่ย เนี่ย เขาเพิ่งสร้าง หันก่อ เขาเอาดินมาถม นี่จะเป๋นบนดอยนะเจ้า เนี่ย เขาเพิ่งสร้างหอระฆังใหม่ เย็นสบายเนาะ ดูว่า เห็นวิวเนาะ ภูเขาเนาะ วิวเหมาะขนาด วิวก็ยังงดงาม ฝนก็ก่ำลังจะตกนะเจ้า ตรงนี้ เดี๋ยวเฟิร์นพาดูรอบๆ ไหนๆ มาแล้วก็ดูทุกรอบเลยเนาะ ดูรอบๆ เนี่ย อันนี้ก็เขาจัดงานประเพณีสงกรานต์นะเจ้า ก็เพิ่งแล้ว สรงน้ำพระ ตรงนี้ก็จะเป๋นพระพุทธรูป ตี้เขาสรงน้ำไปแล้วนะเจ้า สาธุ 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 แดดส่องหื้อเนาะ ก็เขาก็มีงานเนาะ เฟิร์นก็บ่ได้มา ฝนตก ถ้าฝนบ่ตกเฟิร์นก็มาละ กะคลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตี้วัดพระธาตุขิงแกงนี่เน่อเจ้า วัดพระธาตุขิงแกง ตั้งอยู่ตี้อำเภอจุนนะเจ้า จังหวัดพะเยา ห่างจากอำเภอมา 8 กิโลนะเจ้า ถ้าใผจะมาแอ่วหาพระธาตุนี่กะมาเลยนะเจ้าเนี่ย พระธาตุนี่จะมีเกศาของพระพุทธเจ้า แล้วก็ข้อเท้าฝั่งขวาของพระพุทธเจ้านะเจ้า อยู่ในเจดีย์นี่นะเจ้า ก็เฮามากราบไหว้กั๋นเนาะ เฮาศาสนาพุทธ ชาวพุทธเนาะ ก็บุญทานเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่กอบโกยเอา ก็บุญเก่ามันก็จะหมด ก็เฟิร์นก็ขอจบคลิปเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา ก็จะใดก็กดติดต๋ามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า